เอาละครับผมในคลิปนี้นะฮะเราก็จะมาอัปเดตกันอีกแล้วนะครับสำหรับเกม Ragnarok Origin นั่นเองครับ
เคยรู้สึกไหมคะ ว่าการเติมเกมเป็นเรื่องที่ยาก คุณแม่จับได้ ตัดบัตรไม่ผ่าน แต่พอหนูได้มารู้จักกับ P two Win TOPUP ปัญหาของหนูก็หมดไป เพราะเขาเติมถูกบริการไว ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ปลอดภัย หลักฐานไม่เหลือ ขายกันตรงๆเลยละกัน P two Win TOPUP ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้นะคะ
และในวันนี้นะครับวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมนะครับก็มีเรื่องราวใหม่ๆเข้ามาหลักๆถึง สอง เรื่องครับผมหนึ่งก็คือจะเป็นแพ็กเกจนะครับ Odin Cup Bazaar นั่นเองนะครับหน้าตาที่คุ้นเคยเลยนะครับเป็นการขายของนะครับกับอีกอันหนึ่งก็คือบิงโกเกมนะอันนี้ทุกคนก็น่าจะเคยเล่นกันมาหมดแล้วฮะเป็นการเก็บตัวเลขจากการทำ quest ประจำวันการล่าบอสต่างๆแลกตัวเลขกับเพื่อนแล้วก็ทำบิงโกนั่นเองนะครับถ้าใครเล่นครบหนึ่งแถวสามแถวห้าแถวสิบแถวสิบสี่แถวเนี่ยก็จะได้ของรางวัลเล็กๆน้อยๆจากตรงนี้ไปนะครับอ่ะเรามาเน้นที่เรื่องแพ็กเกจดีกว่าว่ามันคุ้มค่าหรือเปล่านะครับผมอันแรกก่อนเลยนะครับ Odin Cup Care Pack อันนี้จะเป็นแพ็กเกจฟรีนะครับเมื่อเข้ามาแล้วเราก็สามารถเลือกได้เลยนะครับผมอ่ะอันแรกสมมุติผมเลือกเป็นแบบนี้ละกันอ่ะเอาอันนี้ละกันแล้วก็อีกอันนึงก็เอาอะไรดีอ่ามีเงินนะครับมี diamond แล้วก็ตัวยศนะครับผมอ่าสมมุติว่าผมเอาเป็นยศละกันนะฮะก็กดยืนยันแล้วก็รับฟรีได้เลยนะฮะตรงนี้อ่าอันนี้คือสายฟรีก็รับได้เลยนะฮะแล้วก็ตรงนี้สิบแต้มกดปั๊บอ่าได้ใบสัตว์แดงอีกหนึ่งใบนะฮะแพ็คต่อมาครับ เจ็ดจุดเก้าเก้า นะครับผมซื้อได้สามครั้งต่อสัปดาห์นะครับผมอ่าอันแรกนะครับผมก็จะขายเป็นพวกตั๋วกาชาซุปเปอร์เพชรคูปองนะครับแล้วก็เป็นจิ๊กซอว์นะครับสำหรับการเปิดสัตว์แดงนะฮะเอาง่ายๆเป็นการอัพสัตว์แดงนะครับอ่าสมมุติว่าเลือกเป็นกาชานะครับอันที่สองเหมือนกันนะครับอันที่สองก็สามารถที่จะเลือกเหมือนเดิมก็ได้นะครับผมอ่าและอันที่สามก็เลือกได้เหมือนเดิมเลยนะครับยกเว้นอันสุดท้ายนี่จะเป็น rare card นะครับผมอันนี้ก็เลือกเอาตามใจเรานะครับ เจ็ดจุดเก้าเก้า นะครับซื้อได้สามครั้งนั่นเองนะครับก็ตีไปว่าประมาณอ่าถึงสามร้อยไม่ถึงสามร้อยเลยนะครับผมอ่าโอเคฮะต่อมานะครับผมก็จะเป็น เก้าจุดเก้าเก้า นะครับก็ประมาณสามร้อยกว่าบาทซื้อได้สามครั้งเหมือนกันนะครับอันแรกเนี่ยก็จะเป็นตัวเลือกนะครับผมเป็นตั๋วกาชานะครับเหมือนกันคล้ายๆกับอันเมื่อกี้แต่แค่อัปเกรดขึ้นมานะครับผมอันที่สองก็สามารถเลือกเป็น rare card ก็ได้นะครับหรือจะเป็นตัวพวก Purple Star Coin หรือ Blue Star Coin ก็ได้นะผมชอบเสี่ยงดวงจัดไปนะครับอ่าแล้วอันสุดท้ายก็เลือกเป็นยศก็ได้เป็นออฟแมวก็ได้เป็นโอลิก็ได้นะเออแปลกนะทำไมมีโอลิแต่ไม่มีอีลูนะครับหรือจะเป็น hero token ก็ได้นะถ้าเกิดใครที่ขาด hero token อ่าสมมุติว่าผมเลือกเป็นอันนี้เลือกไปก่อนเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนได้นะครับอันนี้คือ card pack นะเออตอนแรกผมคิดว่า card pack เนี่ยมันจะขายแบบว่าเอ้ยตั๋วการ์ดแบบเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับสรุปว่ามันก็ขายแค่แบบ เก้าจุดเก้าเก้า นะครับผมต่อไป Odin Cup อ่า Blessing Pack นะอันนี้ซื้อได้สองครั้งนะครับราคา สิบเก้าจุด เก้าเก้า นะครับ ตัวนี้เปิดมานะครับ สามารถที่จะเลือกเป็นพวกการ์ดได้เหมือนกันนะครับผมอ่า Precious Card Album อันนี้ก็จะเป็นยังเป็นเล่มหนึ่งอยู่นะครับอ่าโอเค สมมุติว่าผมเอานี้นะฮะอันที่สองนะครับเลือกเป็นพวกกันแตกได้นะครับผมอ่าสมมุติช่วงนี้เราตีเกาะบ่อยนะครับผมอันสุดท้ายก็เลือกได้นะครับมีที่รีเฟืองทองด้วยนะครับมี hero token สี่อัน orb แมวนะครับผมอ่ายศนะครับหรือจะเป็น frame box เป็นอ่าตัวเฟืองทองก็ได้นะอ่าสมมุติเลือกไว้ปั๊บ แล้วก็อันต่อมาครับ Odin Cup Feather Pack นะครับ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า นะครับอันนี้ก็แพ็คใหญ่ซื้อได้สองครั้งนะครับอันแรกมานะครับโอ้โหทุกแพ็คมันมีตั๋วกาชาหมดนะอ่ะสมมุติผมเอาอันนี้ละกันนะฮะแล้วก็อันต่อมาเนี่ยอ่าสามารถที่จะเลือกเป็นขนนกใหญ่ ยี่สิบ ใบก็ได้นะครับผมหรือจะเป็นพวกขนนกทรูธหรือขนนกเลกาลิตี้ก็ได้นะอ่ะสมมุติผมเน้นเป็นขนนกดำแล้วกันอ่ะแล้วก็อันสุดท้ายเนี่ยก็จะสามารถเลือกเป็นพวกอ่ารูปปั้นก็ได้นะครับทำรูปปั้นก็ได้นะครับหรือจะทำเป็นออฟแมวก็ได้นะครับห้าร้อยเม็ดนะครับแล้วก็มีที่รีเฟืองทองนะสองอันแล้วก็เฟืองทองสิบอันนะครับผมอ่าสมมุติผมเน้นออฟแมวนะครับโอเคจริงๆอันนี้แอบผิดหวังนิดนึงนะเพราะคิดว่ามันขึ้นว่าเป็น Feather Pack เนี่ยนึกว่าจะมีขนนกขาวเนี่ยมาขายละสรุปยังไม่มีนะครับก็มีแต่ขนนกใบแบบแดงดำใหญ่นะครับแล้วก็เป็นพวกออฟแมวของเติบโตนั่นเองนะครับและอันสุดท้ายเนี่ย Odin ครับ Refine Pack เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า นะครับอันนี้ก็มาเลือกดูปั๊บ นี่ฮะจะเป็นพวกของเกี่ยวกับการตีบวกเลยนะตีบวกล้วนๆนะใครที่ชื่นชอบการตีบวกนะครับอ่าสมมุติว่าเลือกเป็นอ่าอีลูละกันนะครับอันที่สองเนี่ยก็เลือกได้เป็นพวกกันแตกนะครับผมอ่าเลือกมาเลยนะครับแล้วอันสุดท้ายเนี่ยก็สามารถเลือกได้โอ้มีรูปปั้นด้วยนะครับใครที่แบบอยากจะทำรูปปั้นตรงนี้ก็สามารถที่จะเลือกได้นะครับหรือใครที่ชอบเสี่ยงดวงก็สามารถที่จะเลือกเป็นพวกตั๋วไอ้พวกนี้ได้นั่นเองนะฮะอ่ะตรงนี้ก็คือแพ็คทั้งหมดที่เข้ามานะครับสำหรับตัวผมเนี่ยผิดคาดนิดนึงนะคิดว่ามันน่าจะอลังการกว่านี้นะครับนึกว่าแบบมันจะขายแบบขายแบบพวกขนนกแบบขนนกขาวหรือว่าแบบขายใบเปิดการ์ดเยอะกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมอ่าสรุปแล้วก็มันจะเป็นทรงๆประมาณนี้ละกันนะครับผมก็เพื่อนๆคิดเห็นยังไงกับแพ็กเกจไหนบ้างก็ลองคอมเมนต์มาบอกกันดูนะครับหรือว่าใครเลือกอะไรแบบไหนบ้างเนี่ยก็ลองบอกกันดูได้นะครับผมอ่าแต่ว่าถ้าใครจะเติมในราคาที่ถูกเนี่ยก็สามารถติดต่อไปที่ Pay to Win ได้นะครับผมอ่าแนะนำว่าให้เติมตั้งแต่แบบอ่าเช้าๆเลยเพราะว่าเดี๋ยวถ้าเกิดพอมันแบบสักสายๆเนี่ยคิวมันอาจจะเยอะนะครับเพราะว่าคนน่าจะเติมแพ็กเกจพวกนี้กันเยอะอ่าบางแพ็คมันก็คุ้มมันก็เป็นแพ็คที่ทำให้ตัวละครเราเติบโตขึ้นระดับหนึ่งนั่นเองนะครับผมโอเคฮะก็คลิปนี้ก็ถือว่ามาอัปเดตแล้วกันนะสำหรับวันนี้นะครับยี่สิบสี่กรกฎาคมนะปีสองพันยี่สิบสามเนี่ยก็จะมีเรื่องของแพ็กเกจเตรียมโอดินแล้วก็กิจกรรมบิงโกนั่นเองนะครับผมเร็วๆนี้นะครับถ้าเกิดใครไม่ซื้อแพ็กเกจตรงนี้นะครับวันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับเดี๋ยวจะมี สุ่มแฟชั่นใหม่อีกเพียบเลยนะครับ มีทั้งสุ่ม wishing แล้วก็สุ่มไข่นะครับ อันนี้ก็รอติดตามแล้วกันนะครับว่าอันใหม่ที่จะมาเนี่ยมันดีหรือไม่ดีนะครับผมอ่ะโอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้ครับผมก็หวังว่าเพื่อนๆนะครับจะได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อยไปนะครับหรือว่าได้ข่าวสารไปถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับขอตัวก่อนครับเจอกันใหม่ครับบ๊ายบายสวัสดีครับ